สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับเราอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับอำเภออะไรฮะ
อำเภอพนม
พนมสารคาม
ครับ
อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรา
ตำบลเขาหินซ้อนตำบลเขาหินซ้อน
ตำบลเขาหินซ้อนนะฮะที่มีโครงการหลวงใช่ไหมเขาหินซ้อนอะไรพวกเนี้ย
ครับครับครับของพระราชดำริ
ครับผม ตัวนี้นะครับเป็นสวนของคุณรสสุคนใช่ไหมครับคุณรสสุคนเนาะเป็นแปลงปลูกไม้ฮวงหัวลี่นะครับถือว่าเป็นแปลงใหญ่ของจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับประมาณสัก
ครับ
2-3 พันต้นได้
ใช่
2-3 พันต้นแต่ก็ยังปลูกใหม่นะครับคือวันนี้นะครับหงมู่ไทยแลนด์เนี่ยเราตามมาดูนะครับเกษตรกรแล้วก็เจ้าของสวนที่ปลูกนะฮะที่ปลูกไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยก็ได้ข่าวว่าปลูกมาเป็นปี2ปีปลูกมากี่รอบแล้วฮะ
ครับ ปลูกเท่ากับสองรอบแล้วครับ
2 รอบแล้วนะครับ
สองครับสองรอบแล้ว
2 รอบแล้วคราวนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการนะครับดูแลรักษาคือสวนเนี้ยที่จริงแล้วปลูกตามระบบเนี่ยสวยมากนะครับจัดแปลงได้สวยมากวิธีการแล้วก็ระยะการปลูกเนี่ยโอเคเป๊ะทุกอย่างนะครับแต่วิธีการที่จะดูแลรักษาให้ต้นไม้เนี่ยเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็สามารถตั้งตัวได้ปล่อยได้เลยเนี่ยต้องใช้เวลาอีกนิดนึงคืออย่างนี้ครับสำหรับคำแนะนำนะฮะก็สำหรับส่วนนี้เลยก็คือ1ในเรื่องของวัชพืชนะครับวัชพืช
ครับ ครับ
ถ้ากำจัดวัชพืชนะครับกำจัดวัชพืชตลอดเนี่ยคือใช้รถไถนะครับใช้รถไถไถกลับด้านนู้นไถกลับด้านนี้คือจบละนะครับแทบจะไม่มีอะไรเลย
ครับ ครับ ครับ
2การให้ปุ๋ยนะครับตัวนี้รู้สึกว่าจะขาดปุ๋ยฮะปุ๋ยนี่การดูแลรักษาก็คือปุ๋ยสูตร15 15 15ปุ๋ยสูตรเสมอ
ครับ
นะครับร่วมกับปุ๋ยคอก
ครับ
ต้องใช้ปุ๋ยคอกด้วยนะฮะอันนี้เราก็จะส่งคลิปนี้นะครับให้กับคุณรสสุคนอีกทีหนึ่งอันนี้ผู้จัดการใช่ไหมครับ
ครับ
ผู้จัดการที่ดูแลตรงนี้เลย
ครับ
พื้นที่ที่ปลูกไปนี่ประมาณกี่ไร่ครับรวมๆ
ถ้ารวมของต้นพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ต้นพวกนี้ก็ประมาณถ้าปลูกไปประมาณตก30ไร่
โอ้30 ไร่เยอะนะครับ
ตก 30ไร่
30 ไร่นะฮะคราวนี้ถ้าสมมุติว่าเราปลูกแล้วเนี่ยการบริหารจัดการเนี่ยสำคัญมากนะครับคือตัวนี้จะต้องดูแลสักประมาณ 2-3 ปีแรกเท่านั้น
ครับ
2-3 ปีแรกแต่ถ้าเราไม่ดูแลเนี่ยมันก็เหมือนกับการปลูกใหม่เหมือนกับการปลูกใหม่เลยหญ้านะครับวัชพืชแล้วก็เถาวัลย์อะไรพวกนี้นะครับเราต้องกำจัดเนี่ยเถาวัลย์พวกนี้นะครับ
ครับ ครับ
การค้ำไม้การอะไรเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นมากก็ได้เราตัดแต่งตามธรรมชาติปกติให้เขาโตขึ้นไปก่อนแล้วค่อยแต่งได้ตัวนั้นไม่มีปัญหานะครับ ในส่วนนี้สิ่งที่มีแล้วตอนนี้ก็คือแสงแดดเนี่ยเต็มที่ดินสภาพดินก็คือโอเคปลูกได้ ไอ้ส่วนที่ยังต้องปรับปรุงอีกนิดนึงก็คือเรื่องของวัชพืชนะครับกำจัดวัชพืชแล้วก็ใส่ปุ๋ย
ครับ
นี่เป็นปุ๋ยคอกกับปุ๋ยสูตร15 15 15นะครับต้นหนึ่งประมาณ1กำมือนะครับแต่ว่าให้ใส่รอบโคนนี่ห่างจากโคนประมาณ50
ครับ
เซน นะครับเดี๋ยวเราจะส่งคลิปให้กับคุณรสสุคนปลูกมากี่ปีแล้วครับชุดแรก
ชุดแรกก็อยู่ประมาณปีเศษ
ปีเศษๆนะครับ
ครับ
ปกตินี่ตามมาตรฐานของเขานะฮะปีเศษๆเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลาง1 ถึง 1.5 นิ้ว
อืม
แล้วความสูงอยู่ที่ 4-5 เมตร
ครับ
4-5 เมตรเลยนะครับปีเดียวเนี่ย
อืม
ไม้ตัวนี้มันเป็นไม้โตเร็วโตเร็วมากๆเลยโตเร็วและแพงด้วยนะครับมูลค่าเพิ่มสูงมาก
ครับ
ไม้ตัวนี้ก็คือไม้สกุลพยุงถามว่าอัตราการรอดดีไหมแทบไม่ตายเลยนะครับตัวนี้อัตราการรอดดีมาก
ครับ
แต่สิ่งที่ยังขาดอยู่ก็คือเรื่องของการดูแลวัชพืชนะครับแล้วก็ปุ๋ยแค่นั้นเอง
ครับ
อย่างอื่นไม่มีอะไร
ครับ
ที่ผ่านมานี่ปลูกนี่ผู้จัดการครับตัวนี้ก็คือไม่ค่อยมีเวลาได้เข้ามาดูแล
ครับ เนี่ยนู่นน่ะดูฮะที่นู่นน่ะติดนู่นน่ะที่ถึงนู่นน่ะที่เนี่ย
ง่าย ที่เยอะนะ
ที่ต
600-700 ไร่มั้ง
รงนี้ประมาณ400ประมาณ 400
ครับประมาณ400 ไร่400 ไร่นะครับถ้าที่จริงแล้วนะครับตัวเนี้ยถ้าสมมุติว่าปลูกและดูแลบริหารจัดการดีๆ2 ปี 3 ปีผ่านไปจบเลยนะครับคล้ายๆสวนยางอ่ะ
ครับ ครับ
มันจะเหมือนสวนยางเดี๋ยวมันจะโตเองอัตโนมัติเลยแต่ว่าช่วงแรกแค่นั้นเองที่เราจะต้องดูแลนิดนึงประคบประหงมนิดนึงนะครับช่วงแรกการให้น้ำไม่ต้องให้ก็ได้ตัวนี้นะครับคือ
ครับ ครับ ก็ใช่ไงผมคิดอย่างนั้นแหละนะถามว่าตอนเนี้ยนะถามว่าตอนเมื่อเนี่ยนะผมมีสายน้ำเห็นไหมเนี่ย
อ๋อครับ
เนี่ยสายน้ำผมเดินนะหน้าแล้งผมเดินอยู่นะ
อ๋อถ้าเดินหน้าแล้งยิ่งดีถ้ามีน้ำนะครับยิ่งดี
อ่า ใช่ อ่า อ่า
ดีมากเลยเจริญเติบโตเนี่ย2
ครับ
ปี 3 ปีผมขอแค่2 ปี 3 ปีถ้ามันขึ้นไปแล้วสักประมาณ4 เมตรเนี่ยนะ 3-4 เมตร คุมสักหน่อยเนี่ยจบเลย
ครับ
ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ
ครับ
ส่วนของการตัดดูแลวัชพืชก็ดูแลไม่ยากนะถ้ามีรถไถนะ
ครับ
รถไถก็ตัดซ้ายตัดขวาตัดฝั่งนี้ตัดฝั่งนี้2ลายก็จบแล้วครับ
ครับ
2ลายแค่นี้ปุ๋ยก็ไม่ได้ลงทุนเยอะนะครับถ้าไม่มีปุ๋ยคอกก็ใช้ปุ๋ยสูตร15ก็ได้
ปุ๋ยคอกเรามีฮะปุ๋ยเรามีวัว
แล้วอัตราการใช้นี่ ปีนึงจะใส่กี่รอบครับ ปุ๋ยใช่ไหมฮะปีหนึ่ง2 รอบก็พอครับถ้าปกติก็ต้นฝนกับปลายฝนประมาณนี้
อืม แล้วต้นไม้จะอยู่ขนาดนั้นเนี่ย
ครับผม
อ่า
ก็ประมาณยางพารา
อ่า
นะครับที่เราปลูกคุณลุงเคยปลูกยางพาราใช่ไหม
ไม่เคยฮะมันเคย
ปลูก มันก็ไม่ต่างกันปลูกยูคาก็เหมือนกันก็เราดูแลช่วงแรกนะครับเหมือนกันแต่ที่สำคัญก็คือวัชพืช
อ่า อืม ใช่ ใช่
ตัวนี้นะครับสำหรับตัวอื่นผมไม่รู้นะแต่ว่าสำหรับตัวไอ้ไม้พยุงเนี่ยไม้พยุงเนี่ยทุกต้นเนี่ย
อุ้ย แต่
มันไม่ชอบวัชพืชแล้ววัชพืชขึ้นที่ไหนก็แล้วแต่สวนนั้นจะไม่ค่อยโต
เนี่ย เนี่ยผมเพิ่งทำไปแล้วเนี่ยใส่อะไรรู้ไหมใส่ขี้หมูนะ
ครับ อ๋อ
เนี่ยตอนช่วงก่อนต้นฝนเนี่ย
ครับ
ผมใส่ขี้หมูนะทำโคนมาให้ลูกน้องทำโคนแล้วก็ตัดหญ้าไปรอบเนี่ยหญ้านี่นะอยู่ประมาณไม่เกิน
ครับ
ผมตีว่า3 เดือนนั่นได้ขึ้น
ครับ คือหญ้าเนี่ยสำคัญ
โอ้มัน
มันเป็นอะไรที่สำคัญมากถ้าสวนไหนที่ไม่โล่งไม่เตียนนะสวนมีหญ้านะมีหญ้ายิ่งหญ้าเยอะยิ่งไม่โตตัวเนี้ยมันจะอยู่อย่างเงี้ย
เดี๋ยว ถ้าหน้าแล้งนะมาดูใหม่ถ้าหน้าแล้งเนี่ยถ้าผมใช้รถหมดเลยผมใช้รถตัด
เนี่ย ครับ
นะหน้าแล้งเนี่ยจะเตียนและที่แถวเนี้ยนะเหมือนก็จะเตียนหมดนะถ้าหน้าฝนที่ไรใจหายทุกที
มาทุกที
ใจหายทุกทีเพราะเวลาเราน้อยไง
ก็อาจจะ ใช่เพราะว่ากิจการหลายอย่างเข้าใจครับ
ใช่แล้วรถเราบางทีนะพอฝนตกจากนี่ดินทรายนี่ลงไม่ได้นะ
อ๋อ
จม
จม อาจจะยาฆ่าหญ้าก็ได้นะครับลองคิดดูว่าหลายๆสวนหลายๆสวนนี่ใช้ยาฆ่าหญ้าคุมนี่จบเลย
ที่นี่
ไม่ใช้
ไม่ใช้กลัวไส้เดือนจิงกือที่นี่ไม่มีนะที่นี่ไม่มีแบบนั้นเลย
อ๋อ โอเค
ทุกอย่างจะไม่มี ยาฆ่าหญ้าหรือไม่มี
ไม่มีสารเคมี
ใช่
โอเค
แม้กระทั่งว่านะถามว่านาย
โอเคเป็นออร์แกนิกหมดเลย
ผมซื้อขี้หมูมาเป็นถุง
ครับ ครับ
ขี้วัววัวเรามี10 กว่าตัว
อ๋อ
พร้อมของเราตรงนั้นเราพร้อม
มี วัวก็
มีวัว 10 กว่าตัว
มี เครื่องผลิตปุ๋ยอัตโนมัติอยู่แล้ว
ฮะ วัวตัวเนี้ยวัวเนี้ยคือถ่ายมาจากโรงฆ่าสัตว์
อ๋อ
แล้วก็มาเลี้ยงในไร่เรานี่แหละ
อ๋อครับผม
อ่ะ
ก็ดีครับถ้าแบบนี้มีวิธีการง่ายนิดเดียว
อืม
งั้นก็ใช้รถไถนะฮะใช้รถไถไถตัดหญ้าเนี่ยไถแบบเนี้ยไถไปไถมาไถไปไถมาขอเวลาแค่2
อืม
ปีถึง3 ปีแค่นั้น
ครับ
ถ้าแบบนี้นะครับอีก2 ปีนี่จบเลยอีก2 ปีแล้วแทบไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะว่าให้มันโตไป 3-4 เมตรแต่ที่ผมเห็นเนี่ยตอนเนี้ยมันก็ยังไม่โตเท่าไหร่แต่อัตราการรอดเนี่ยผมว่า
อ่ะ นี่เพิ่ง
เยอะนะมันไม่ตายนะเนี่ย
ไม่ตายแล้วเนี่ยเพิ่
ไม่ตาย
งให้ลูกคนงานมาตัดใบตัดกิ่งไปเนี่ยเพิ่งมาดามใหม่
ครับ ก็ให้มันโตขึ้นมานิดนึงค่อยแต่งก็ได้กิ่งอ่ะปล่อยให้มันตามธรรมชาติมันได้ไม่เป็นไรเราก็เลือก
อืม ให้ตัวแบบนั้นได้ใช่ไหม
ได้ครับได้อย่างนี้
แปลงโน้นผม10 ไร่พูดตรงๆนะมันกลางออกนี้หมดแล้ว
ไม่เป็นไร ที่มันกลางลงนะกลางให้มันกลางไปแต่สุดท้ายมาปุ๊บถ้าลำต้นมันโตสักประมาณนี้
อ่ะ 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 อ่ะเราก็จับ
ลำต้นประมาณนี้เราก็แต่งเอาเลื่อย
รวบ
ไม่รวบครับใช้เลื่อยแต่งเอากิ่งที่มันไม่จำเป็นให้มันเหลือลำเดียวโดดๆให้มันเหลือลำเดียวลำที่สมบูรณ์ที่สุดแข็งแรงที่สุด
อ่ะ ถ้าที่โน่นผมก็อยู่ประมาณนี้ละ
อ๋อ
ที่แปลงโน้นนะแต่ตอนนี้เข้าไปไม่ได้เพราะน้ำแฉะ
ครับ อ๋อเป็นดินลูกรังโตดีใช่ไหมฮะ
อ่า
โตดี
โตดีตรงนั้นท่วมหัวตอนนี้
แต่ว่าแต่งกิ่งหรือยังฮะ
ตอนนี้ผมยังไม่แต่งเพราะเวลาตอนนี้ผมยังไม่มี
ยังอย่างนี้ครับไม่จำเป็นคือเวลาไปแต่งนะครับ
อ่า
แต่งเอาช่วงล่างๆออกก่อนแต่งเอาช่วงล่างๆแต่ไม่ได้แต่งให้หมดนะแต่งให้ลำต้นมันแข็งคือเราไม่ต้องไปดามไม้ไง
ครับ ครับ
ให้มันโตตามธรรมชาติของมันแต่ว่าเราแต่งเอาเฉพาะลำเดียวที่แข็งแรงที่สุดสมบูรณ์ที่สุดไว้เป็นลำเมนลำแม่
แต่ มันอ่อนนะฮะ
อ่อนแต่ว่าคือถ้าสมมติลำมันเจริญเติบโตมันอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นมันก็จะแข็งของมันเอง
อ๋อแต่เหมือน
ยืนต้นได้ของมันเอง
มันโค้งงี้ต่อไปมันก็จะกระดกของมันใช่ไหม
ไม่ใช่ครับหมายถึงว่าต้น ตรงกลางต้นตรงกลางใช่ไหมฮะ
อ่า ใช่
เราก็ปล่อยขึ้นไปเรื่อยๆปล่อยขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็แต่งกิ่งด้านล่างไปเรื่อยๆ
มันเป็นเงี้ยเหมือนต้นเงี้ยนะฮะเหมือนต้นเงี้ยพอมันสูงขึ้นไปปุ๊บเนี่ยปลายเนี่ยมันจะโอนลงใช่
มันจะล้มใช่ไหม มันหนักเกินตัดออกครับคือมันยาวเกินมันยาวเกินมันหนักเกินตัดแต่งออกหน่อยคือน้ำหนักมันเยอะเกินเราตัดแต่งออกครึ่งหนึ่งก็ได้สมมติมันโน้มตรงเนี้ยฮะเราตัดปั๊บตรงนี้มันก็กระดกขึ้นละ
อ่า อ่า อ่า
มันไม่มีอะไรที่มันต้องแบบนี้เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นไม้โตเร็วคราวนี้ใบพอเวลาใบมันเยอะมันหนัก
ใช่ ใช่
ใบโดยเฉพาะเวลาฝนตก
อืม
ถ้าฝนตกมายิ่งหนักไปใหญ่ยิ่งโน้มลงไปใหญ่เลย
อืม
ถ้าเราตัดสมมุติว่าต้นนี้มันโค้งลงแบบนี้นะครับโค้งลงเยอะเลย
อ่าอ่า อ่า
เราตัดปั๊บตรงนี้มันก็จะดีดขึ้นเลยทันทีแล้วคราวนี้มันจะมีกิ่งใหม่ที่แตกขึ้นมา ปุ๊บเราก็ให้กิ่งใหม่เป็นเมน
แต่ได้ใช่ไหมว่าถามว่าถ้าเกิดเนี่ยอย่างผมเอาไม้ไปปักเนี่ยนะ
ได้ ครับ
แล้วไปทำให้มันเป็นงี้ได้ไหม
ได้
เนี่ยนะ
หรือจะอย่างนี้ก็ได้หรือจะอย่างนี้ก็ได้หาไม้มาแล้วดามดันให้มันตรง
ใช่
แค่นี้เองนะครับ
ไม่เหมือนมันโค้งเนี่ยเราก็มาดัดแล้วก็ผูกนี่ครับ
ใช่ อาจจะเขาเรียกดาม
อ่า
ถ้าปักตรงนี้เขาเรียกดาม
ครับ
แต่ถ้าแบบนี้เขาเรียกค้ำถ้าค้ำก็ได้เหมือนกันค้ำเนี่ยประมาณสัก1
ครับ
เดือนเนี่ยมันจะเริ่มอยู่ตัวละ
อืมอืม
เราค้ำแค่เดือนเดียว
มันไม่ได้ต้นใหญ่มันเอียงไอ้ต้นปลายเนี่ย
ต้นเล็กใช่
ไอ้ต้นบนมันเนี่ยไอ้ข้างบนมันเนี่ย
ตัดทิ้งมั่ง
เออ
ตัดทิ้งมั่ง
แต่ท่วมหัวละที่โน่นจะท่วมหัว
ครับครับ ไม่เป็นไรค่อยๆแต่งไปครับสำคัญที่สุดที่ผมบอกเลยนะเคล็ดลับของไม้ชนิดนี้สำคัญที่สุดเลย1วัชพืชถ้าส่วนไหนมีวัชพืชเยอะนะมันจะเป็นแบบนี้แหละมันจะไม่ไปไหน
หน้าแล้งนี่เตียนหมดเลยเห็นแต่ดินเลยหน้าแล้ง
โอเค งั้นเดี๋ยวขออนุญาตมาถ่ายทำใหม่เดี๋ยวขออนุญาตคุณรสสุคนนะฮะมาอีกทีหนึ่งถ้าสมมุติว่าเกษตรกรเอามาปลูกถ้าเราเอามาปลูกแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จเราก็ต้องดูแลกันแบบทำยังไงจะสำเร็จ
อ่า ครับ
มันไม่ยากนะครับที่จริงแล้วง่ายมากเลย1วัชพืช2ปุ๋ยแค่นี้จบเลย
จบ
แล้วก็ปุ๋ย
แต่ตอนเนี้ยมันมีอยู่แปลงหนึ่งแปลงแล้วพ่อแปลงสามเหลี่ยมป่ะ
อ่า
ครับ
ที่เราไอ้บ่อเรามีหล่อบ่อเนี่ยฝนตก
ครับ
น้ำมันเจิ่งหมดเลย
แต่ไม่ตาย
อ๋อ
แต่ไม่ตายนะ
ไม่ตายแต่ไม่โต
ใช่
โตนะ
โต
มันก็ไม่โตเท่าไหร่แต่มันตายต้องมันโตแต่ใบมันก็เริ่มเหลืองเหลือง
น้ำขังใช่ไหม
น้ำขัง
นี่ประมาณน่าจะเดือนกว่าเนี่ย
เดือนกว่าน้ำขังเดือนกว่าไม่ตาย
ไม่ตายฮะไม่ตายผมเดิน้ดูแล้ว
ตัวนี ทนน้ำท่วมได้เป็นเดือนนะฮะตัวนี้ทนน้ำท่วมได้เป็นเดือนแต่ว่าถามว่าการเจริญเติบโตมันจะชะงักนะ
อืม อืม
ชะงักเพราะฉะนั้นเราต้องระบายน้ำออก
ใช่ ไอ้
ทำยังไงก็ได้ให้ระบายน้ำออก
ไอ้ ไอ้อย่างเงี้ยตัวผมเองเนี่ยบางครั้งเนี่ยตัวผมเองเวลาแทบตัวไม่ตัวถ้าไม่มีคือบางครั้งตรงนั้นเหมือนกับ ก็ต้องยอมมั่งอ่ะ เพื่อตรงอื่นใช่ฮะต้องยอมมั่งบางครั้งนายเขาไม่รู้กับผมเราก็ถามว่าเออ
จำเป็น อย่างนี้ครับ ครับ
อย่างนั้นอย่างนี้เราก็ถามมันบางครั้งเนี่ยมันจำเป็นตรงนี้ต้องยอม
ครับ
ยอมเพื่อเอาตรงนี้ก่อน
ครับ
นั่นแหละ
อย่างนี้ครับที่จริงนะวิธีการมันมี2วิธีสมมติน้ำท่วมนะ1ระบายน้ำออกทำยังไงก็ได้ขีดร่องให้ระบายน้ำออก2พูนดินพูนดินไม่ยากเลยครับไถสมมติอย่างเงี้ยนะ
เนี่ยผมจะถ่ายประกบอยู่
ไถดินกบอะ
ถ่ายประกบอยู่
ไถดินกบโคนคือจบเลย
มันมี
แทบไม่ต้องทำอะไร
อืมแต่เนี่ยผมจะถ่ายประกบทุกปีเลยเดี๋ยวถ่ายก็ประกบให้หากัน
ที่จริงมันเป็นเรื่องแบบ ที่จริงมันเป็นเรื่องง่ายๆนะถ้าไถดินกบฝั่งนี้ใช่ไหม
อืม
ทางฝั่งนี้ก็ไถกบเหมือนกัน
อ่า
กบสองฝั่งเลยจบเลย
อ่า
นะครับขอให้มันพ้นน้ำแค่นั้นเองไม่ตายแน่นอน 100% และโตแน่นอนนะฮะ
ครับ แต่ไม่ตายเชื่อไม่ตายแต่มันจะ
แบบนี้คือสูตรเนี้ยเขาทำกันทั่วประเทศนะครับสำหรับไม้ตัวนี้
ครับ
ก็ฝากท่านผู้จัดการนิดนึงนะครับว่ามี2อย่างที่ต้องทำ2อย่างก็คือ1วัชพืชอย่าให้มีเลยช่วง2-3 ปีแรกนะ
ครับ
จนกว่าต้นมันโตถ้าต้นมันโตอันนั้นได้เรียบร้อยปุ๊บยืนต้นได้นะ ผู้จัดการไม่ต้องทำอะไรเลย <laughs> ส่วนนี้ง่ายมาก ง่ายมากมันเหมือนกับ
ของผมไม่
ยูคาเหมือนกับอะไรอ่ะ
ของผมไม่ได้มีอย่างนี้นะ
แต่ความที่มันล่มมากยากมันก็ขึ้นน้อยเลย
พยุง พยุง
ใช่ใช่มันจะประมาณนั้นครับ
พยุงแน่พยุงไทยผมมีเป็นพันต้นนะ
อ๋อครับผม
อืม
พยุงไทยก็เหมือนกันครับมันเป็นพืชสกุลพยุงเนาะคล้ายๆกันคล้ายๆกันกิ่งมันก็เยอะเหมือนกัน
อืม โอ้โหตั
กระตัดแต่งเหมือนกันประมาณนี้
ดแล้วแข็งจริงๆเลยนะพวกนี้
ครับ
โซนล่างไม่เหรอได้ปลูกพยุงไทยโซนล่าง
ยุงไทยหมดเลยต้นล่าง
อ๋อครับผม ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราจะส่งคลิปนี้นะครับฝากไปยังคุณรสสุคนนะฮะว่าเพราะว่าท่านก็อยากให้มาดูว่าทำยังไงจะให้มันโต
ครับ ครับ
ทำยังไงไปแนะนำหน่อยดิว่าทำยังไงไปคุยกับผู้จัดการหน่อยว่ามันขาดเหลือตรงไหนเราต้องทำอะไรยังไงนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสวนนี้เรามาดูแลนะครับหงมู่นะฮะอยู่เคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ไหนในประเทศไทยนะครับไม่ว่าท่านอยู่ที่ไหนลาวก็ไปนะครับพม่าก็ไปเราไปดูนะฮะแต่ในประเทศไทยนี่ทุกจังหวัดไปแน่นอนตอนนี้ปลูกกันทุกจังหวัดไม้ฮวงหัวลี่นี่เป็นทางเลือกใหม่ของเกษตรกรนะครับเป็นไม้ที่มีมูลค่าเพิ่มสูงที่สุดแพงกว่าพยุงไทยเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นแพงกว่าพยุงไทยแล้วมันสามารถส่งออกได้ถูกต้องตามกฎหมาย
มัน ครับ โอ้ อืม ครับ
ตัวนี้เขาเรียกว่าพยุงถูกกฎหมายแต่ถ้าเป็นพยุงไทยนะครับไม่สามารถส่งออกได้เพราะฉะนั้นพยุงไทยจะมีสิทธิ์แค่ขายในประเทศไทย แต่ตัวนี้จะมีสิทธิ์ส่งออกไป183ประเทศนะครับเพราะว่าเราขึ้นทะเบียนกับไซเตสไซเตสนี่คือ เป็นอนุสัญญาทั่วโลกอ่ะ183ประเทศเราส่งออกไปประเทศไหนก็ได้เพราะฉะนั้นตัวนี้ดีแน่นอนครับ 100% มีอนาคตแน่นอนสำหรับวันนี้ขอบคุณผู้จัดการนะครับขอบคุณผู้จัดการขอบคุณคุณรสสุคนนะฮะที่กรุณาให้เรามาถ่ายทำรายการเพื่อเป็น
ครับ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 สวัสดีครับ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 
วิทยาทานเป็นความรู้แชร์แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันระหว่างผู้ปลูกทั่วประเทศนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่อำเภอไหนจังหวัดไหนหงมู่ไทยแลนด์ก็จะตามไปดูแบบนี้นะครับจนถึงขั้นตัดไม้ขายเราก็จะดูแลถึงขั้นว่า <coughs> ตัดไม้ขายทำยังไงมันจะต้องแซะกะพีเอาเฉพาะแก่นนะครับผู้จัดการมันไม่ใช่มันไม่เหมือนไม้อย่างอื่นนะ
อ่า
ตัวนี้ตัดปุ๊บเราจะต้องมาแซะเอากระพี้สีขาวออกเอาเฉพาะแก่นด้านใน
อืม
วิธีการทำยังไงยังไง
กี่ปีครับเนี่ยประมาณกี่ปี
เดี๋ยวเราจะดูแล 10 ปีครับ
10 ปีแล้ว
10ปีถือว่าเร็วนะ
ไม่นานนะไม่นาน
ไม่นานครับ
ถ้า10 ปีไม่นาน
แค่ตัวนี้ก็ผ่านไปปีแล้วเนี่ย
อ่า
ผ่านไปปีนึงละเหลืออีก9ปี
อ่า
มันก็จะลดลงไปเรื่อยๆเพราะปลูกอย่างอื่นก็ไม่ได้เร็วอย่างยางพาราก็8ปี9ปีใช่ไหมฮะ มันก็ไม่เร็วเหมือนกันสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านนะครับที่กรุณาติดตามรับชมแล้วเราจะเจอกันนะครับช่วงบ่ายเนี่ยอยู่ที่ชลบุรีนะครับเราไปเจอกันที่ชลบุรีพรุ่งนี้ก็ระยองจันทร์ตราดเตรียมตัวนะครับเดี๋ยวเราตามไปดูเกษตรกรที่ปลูกแถวนั้นนะครับแลกเปลี่ยนแชร์ประสบการณ์กันระหว่างผู้ปลูกทั่วประเทศสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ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  ครับ ครับสวัสดีครับ